โอ้โห แวบเลย ใหม่จริงๆครับ ไปดูวิธีทำกันเลยดีฝ่าครับ ไป อย่างแรกเลยครับ เราจะใช้กระป๋องสีสเปรย์เก่าๆนะครับ เราก็ไปหามาที่มันหมดหมดแล้วนะครับ เอามาใช้ จากนั้นไปหาจุ๊บลมเก่าๆมาครับ ที่มีอยู่ตามยางในนะฮะ เอามาตัดเฉพาะจุ๊บนะครับ แล้วก็ขัดทองเหลืองให้เงาเลยนะครับ ใครจะมีวิธีขัดแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ของผมเอาไปใส่สว่านครับ อ่า เอาไปใส่สว่านแล้วก็ขัดครับ ใช้กระดาษทรายขัด โอ้โห ใหม่กริบเลยครับของผมตอนนี้ ตรงนี้ก็ต้องขอย้ำนะครับ ว่าขัดให้มันขาวจริงๆ ให้มันใหม่จริงๆนะครับ ให้ทองเหลืองมันเงาเลย ตรงนี้มีผลต่อการเติมลมนะครับ อ่า ยิ่งขัดขาวเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเชื่อมได้ดีเท่านั้นครับ เพราะเราต้องเอาไปเชื่อมนะครับ ต้องไปบัดกรี จากนั้นเราจะใช้เวอร์เนียนะครับ วัดนะครับ จับดูว่ามัน กว้างกี่มิลยาวกี่มิล อันนี้ก็ประมาณห้ามิลครึ่งนะครับ อ่า เห็นไหมห้ามิลครึ่ง ไปหาดอกสว่านห้ามิลครึ่งครับ อยู่ในกล่องนี้แหละ หาให้เจอ ของผมเป็นดอกคาร์บายนะครับ อ่า อันนี้ใช่ไหมห้ามิลครึ่ง โอ้ ใช่จริงด้วยครับห้ามิล เดี๋ยวคว้านหน่อยหนึ่ง ดอกนี้ก็ไม่ได้ครับหกมิลครึ่ง ใหญ่เกิน ใช้ไม่ได้นะครับ เรื่องดอกสว่านนี้ต้องให้พอดีของรูเลยนะครับ ให้เท่ากับตัวทองเหลือง เท่าจุ๊บลมเลยนะครับ เมื่อเราได้ดอกสว่านมาแล้ว เราก็เจาะเลยนะครับ รออะไรล่ะ ตรงนี้ผมจะใช้เหล็กนำศูนย์นำไปก่อนนะครับ <laughs> ตอกไปก่อนว่าจับไม่ค่อยถนัดนะครับ ผมจะใช้เหล็กนำศูนย์นำไป ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของสว่านแล้วสิครับ มาสว่านมาเจาะเข้าไปครับ แวบแม่ เอาละครับ ทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะเอาจุ๊บทองเหลืองนะครับ มาเสียบเข้าไปเลยครับ อ่า มันจะพอดีเลยนะครับ เป๊ะเลย จากนั้นเราจะเอาจุ๊บออกนะครับ แล้วเราจะขัดผิว อ่า รอบๆรูให้ให้ขาวเลยนะครับ ให้เหลือแต่เนื้อเหล็กเลยนะครับ เราจะใช้กระดาษทรายหรือบอสก็ได้ครับ ขัดให้ขาวเลยนะครับ ตรงนี้ขัดให้ขาวเพื่อให้ตะกั่วมันยึดเกาะนะครับ เราจะใช้การบัดกรีครับ การเชื่อม เมื่อเราขัดผิวจนละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะเอาจุ๊บทองเหลืองเนี่ยสวมเข้าไปในรูเลยครับ จากนั้นเราจะเตรียมการบัดกรีแล้วนะครับ เราจะใช้หัวแรง หัวแรงของผมก็เป็นหัวแรงกากๆเลยนะครับ หัวแรงทั่วไปเลยนะฮะ แล้วก็ตะกั่ว ตะกั่วเชื่อมลงไปเลย นี่ อ่า เหมือนเชื่อมสายไฟเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เชื่อมให้ทั่วให้รอบนะครับ ดูตามชิ้นงาน เอาให้แน่นๆเลย ตรงนี้เราก็เชื่อมตามสถานการณ์ของงานนะครับ จะเอาแน่นเอาหนาแค่ไหนของผมก็เชื่อมคักๆโคลงๆครับ ก็เชื่อมไม่ค่อยเก่งโอ้จุ๊บนี่ก็เกะกะดีจริงๆเอาออกซะเลยนี่ จากนั้นครับเริ่มใช้หัวแรงจี้เพื่อละลายความร้อนให้ทั่วให้ทั่วจุ๊บนะครับ ตรงนี้อย่าลืมเอาสอนออกก่อนนะครับ ก่อนจะเชื่อมจุ๊บในสอนมันจะมียางโอริงอยู่ ผมก็เอาสอนออกเรียบร้อยแล้วครับ สอนที่อยู่ในจุ๊บลมนะ แล้วก็เชื่อมไล่ละเอียดเลย แต่ผมเองผมว่าพอใจแล้วครับระดับนี้ก็น่าจะเก็บลมได้ระดับหนึ่งแล้ว น่าจะแน่นแล้วล่ะนะ เอาละก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะตรวจชิ้นงานแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สวยไหมเลี่ยมไหมเนียนไหมออกไว้อยู่ไหมนะครับ แล้วก็เช็คชิ้นงานเราเมื่อเห็นว่าไม่มีที่ติ จากนั้นเราจะใช้นี่เลยครับ น้ำยาล้างจาน ผมผสมเองด้วย <laughs> ไม่ได้ซื้อใช้ ผมจะเทใส่ลงไปในสลิงนะครับ เพื่อง่ายต่อการบรรจุลงไปในขวดนะครับ ผมจะใช้สลิงฉีดเข้าไป ผมเองจะใช้ประมาณสองสลิงนะครับ บรรจุเข้าไปสองรอบครับ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำไปสักนิดนึงหน่อยนึงแล้วค่อยเขย่าดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าใส่เยอะมากก็ไม่ดีครับหนืด <laughs> ทำให้ฉีดไม่ค่อยออกนะครับ ถ้าใช้พวกน้ำยาสระผมนี่เวลาฉีดนี่จะเป็นโฟมเลยนะครับ เหมือนล้างรถด้วยโฟมอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแจ๋ว ตรงนี้ก็เช่นเคยครับ อย่างที่บอกไว้ใช้น้ำเปล่าเลยครับ อัดเข้าไปเลยนี่ ดูดไม้เต็มสลิงเลยนะครับ แล้วก็อัดเข้าไป แล้วเราก็ไปเอาสอนที่เราถอดไว้นะครับ เอามาใส่ให้เหมือนเดิมครับ ไขเกลียวให้ดีนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ถ้าใครมีปั๊มลมก็ใช้ปั๊มลมนะครับ ใครไม่มีก็ใช้สูบจักรยานสูบใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เติมไปจนพอใจเราครับ จากนั้นก็เช็ดคราบซันไลต์หน่อยครับ แล้วก็เขย่าเขย่าดูสักหน่อยหนึ่งครับว่าเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มลองเล่นละฮะอะไรดีล่ะ พ่นเสาบ้านเลย นี่ เออ ลองไปทะเบียนรถบ้างสิ นัว นัว เงาแวบโอ้ย ถูกใจจริงๆเอ้ย